อีก2ปีพศนะครับอีก2ปีพศที่ทางของเรามีการประกาศรับซื้อนะครับและก็ยังเปิดรับซื้ออยู่ตลอดเวลานะพี่น้องนั่นก็คือ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่3เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่9ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับเหรียญ5บาทเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเหรียญ5บาทนั้นมีพี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าเหรียญปีพศใดที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน นะครับแล้วก็รวมทางช่องของเราด้วย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับรับข้อมูลกันในคลิปวิดีโอนี้ให้ละเอียดนะครับว่า เหรียญที่เรารับซื้อ ปีพศใดแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับเอาละ เรามารับข้อมูลเหรียญไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เหรียญ5บาทที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 จนถึงปีพุทธศักราช 2551 นะครับที่เป็นแบบพระเศียรเล็กและก็แบบหนานั่นเองนะครับซึ่ง คลิปก่อนๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับซื้อออกไปก็จะมีปีพศ 2531 นะครับปี 31 ที่เป็นแบบแผ่นนิกเกิลติดที่ท้ายทอยนะครับพี่น้องตัวนั้นเราก็ยังเปิดรับอยู่นะครับสำหรับเหรียญปี 31 ที่เป็นแผ่นนิกเกิลนะพี่น้อง และ ปีพศ 2551 แบบบางนะครับที่มีประกาศรับออกไปตัวนั้นนะครับ ออเดอร์เต็มไปแล้วนะพี่น้องรอออเดอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับรอสัญญาณนะครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดติดตามกันกดกระดิ่งสั่นกันนะครับว่าคลิปไหนที่เราจะทำการประกาศรับซื้อออกไปนะครับ ส่วน อีก 2 ปีพ.ศ.นะครับอีก 2 ปีพ.ศ.ที่ทางของเรามีการประกาศรับซื้อนะครับและก็ยังเปิดรับซื้ออยู่ตลอดเวลานะพี่น้องนั่นก็คือ เหรียญ5 บาทนะครับรุ่นเก่า นะพี่น้องรุ่นเก่า ของ ปีพุทธศักราช 2546 นั่นเองนะครับเรายังเปิดรับอยู่ นะพี่น้อง ปีพ.ศ. 2546 ที่ผ่านการใช้งานเราเปิดรับอยู่ที่เหรียญ1 500 บาท นะครับ เหรียญ1 500 บาทอาจจะมีขึ้นหรือมีลงขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับแต่ราคาที่เราตั้งเอาไว้อยู่ที่500 บาท นะครับ นี่ก็คือเหรียญปีพ.ศ.แรกนะครับปี 2546 ซึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 182,000 เหรียญนะครับ UNC นั้นเขาประเมินอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับการซื้อขายโดยทั่วไปเราก็ยังเห็นอยู่ที่ราคา 300 บ้าง 400 บ้าง 500 600 700 แล้วแต่ว่าใครจะถูกอกถูกใจ ลักษณะแบบไหนนะครับการซื้อขายก็อยู่ราวๆประมาณนี้เนาะพี่น้อง ส่วนปีพ.ศ. 2540 นะครับพี่น้องปีพ.ศ. 2540 เขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 1,600 เหรียญนะครับ 1,600 เหรียญทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกันแต่ก็หาได้ยากมากๆนะครับหาได้ยากมากๆสำหรับปีพ.ศ. 2540 ราคานั้นนะครับโดยทั่วไปแล้วการซื้อขายของปีพ.ศ.นี้นะครับที่เห็นกันอยู่นะครับที่เห็นกันอยู่ซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ 2,000 ถึง 4,500 บาทนะครับ 2,000 ถึง 4,500 บาทของปีพ.ศ. 2540 นะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องมีต้องการแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็สามารถทักทายพูดคุยเข้ามาได้สำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับใครอยากจะแบ่งปัน นะครับใครอยากจะแบ่งปันก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาททั้ง 2 ปีพ.ศ.นะครับ3 ปีพ.ศ.นะครับปีแรกก็คือปีพ.ศ. 2531 และปีที่ 2 ก็คือปีพ.ศ. 2540 ปีที่ 3 ก็คือปีพ.ศ. 2546 แบบนี้นะครับ ซึ่งปี 46 นั้นก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากเช่นเดียวกันนะครับมีเก็บก็ขอให้เก็บไว้บ้างนะครับวันข้างหน้าไม่แน่นะครับราคาอาจจะ 1,000 2,000 10,000 20,000 30,000 หรืออาจจะเป็นแสนไม่มีใครรู้นะครับพี่น้อง ในอนาคตข้างหน้าเก็บไว้บ้างนะพี่น้องอาจจะถูกเลขถูกหวยกันเอาละสำหรับวันนี้แสงทองสองทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린.